โรงแรมหัวหินคืนละเกือบหมื่น ผีดุมากพ่อแม่ลูกต้องหอบข้าวของหนีเช็คเอาท์กลางดึกไอจะเล่าให้ฟัง 10 เมษายน 2566 มีการแชร์ข่าวนี้ไปทั่วโซเชียล หลังผู้ใช้แอปตามาร์กได้โพสต์แชร์ประสบการณ์สุดหลอน หลังตนและครอบครัวเข้าพักโรงแรมชื่อดังในหัวหิน โดยเธอเล่าว่า เก็บกระเป๋าหอบลูก 4 คนออกจากโรงแรมคืนละเกือบหมื่นตอนเที่ยงคืน เวลาประมาณ 2 ทุ่มลูกเดินไปบอกพ่อว่าจับผีในห้องพี่แอมให้หน่อย ก็คิดว่าลูกพูดเล่นไม่ได้คิดอะไร จน 3 ทุ่มกว่าๆพี่เลี้ยงมาบอกว่าขอนอนที่ห้องรับแขกได้ไหม นอนในห้องไม่ไหว ไม่กล้านอน เจ้าของเรื่องจึงขอเข้าไปดูในห้อง เท่านั้นล่ะ บอกให้พี่เลี้ยงมานอนในห้องด้วยกันทันที เธอเรียกลูกทุกคนมานอนรวมกันหมดและถามพี่เลี้ยงว่าเห็นในห้องน้ำไหม พี่เลี้ยงก็บอกว่าเห็นเป็นผู้ชายอยู่ในห้องน้ำยืนอยู่ทางขวามือ พี่เลี้ยงบอกว่าตอนที่อาบน้ำเหมือนมีคนยืนมองตลอด เวลาอยู่ในห้องก็รู้สึกได้ว่ามีคนอื่นอยู่จริงๆ สรุปทุกคนมานอนกองรวมกันที่ห้องเจ้าของเรื่อง พยายามนอนให้ถึงเช้า เพราะไม่อยากพาลูกเดินทางกลางค่ำกลางคืน จนกระทั่งเกือบเกือบเที่ยงคืน สามีเปิดลิ้นชักหัวเตียงเจอหนังสือเล่มหนึ่ง เหมือนหนังสือพระธรรมของศาสนาคริสต์และลูกน้อยก็พูดแต่ว่า ผี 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 เจ้าของเรื่องเริ่มค้นหาชื่อโรงแรม ปรากฏว่าขึ้นมาเพียบคำแรกที่เจอโรงแรม ผีดุพออ่านประวัติต่อ เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งนี้ และในกระทู้พันทิปมีคนเจอแบบเจ้าของเรื่องเลยค่ะ สามีบอกว่าไม่นอนแล้วออกต้องออกเดี๋ยวนี้ ทุกคนก็เลยพากันเช็คเอาท์ตอนเที่ยงคืน แล้วพนักงานก็ตกใจ เจ้าของเรื่องก็เล่าว่านอนไม่ได้จริงๆค่ะพยายามแล้ว ทางโรงแรมก็บอกว่าเปลี่ยนห้องไหมคะ เปลี่ยนห้องไหม จะอัปเกรดห้องพักให้ด้วย เจ้าของเรื่องก็ยืนยันว่าไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ สงสารลูก พนักงานก็บอกว่าเขาทำงานรอบค่ำที่นี่มา 3 ปีแล้ว ไม่เคยเจออะไรนะ แล้วนี่ก็เพิ่งจะทำบุญไปด้วย ฮะ เพิ่งทำบุญ เท่านั้นแหละ เธอนี่รีบเช็คเอาท์ออกเลยค่ะ ขับรถออกมาได้แป๊บหนึ่ง ลูกของเจ้าของเรื่องบอกว่าเจ็บจมูก แล้วเลือดกำเดาก็ไหลออกมาแบบเยอะมาก ปกติเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด น้องยังไม่เคยมีเลือดกำเดาไหลมาสักครั้ง พอพ้นจากโรงแรมมา สามีถามว่ารู้สึกตัวไหม ตอนที่ขึ้นรถมา เธอพูดว่าลูกหลานกูอย่ามายุ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบารมีของครูหมอโนราที่นับถือมาช่วยเหลือ อันนี้จากข้อมูลที่ได้มาและที่ไอเจอเอง ส่วนมากโรงแรมใหญ่ๆหรูๆที่ต่างชาติชอบเข้าพักจะมีหนังสือพวกพระคัมภีร์ไบเบิลอะไรแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆฟังแล้วมีใครกล้านอนโรงแรมหรูๆฟรีๆแต่ต้องนอนกับกุ๊กกุ๊กกูไหมคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย